สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องความประเสริฐของมนุษย์จากพระธรรมปฐมกาลบทที่สองข้อที่สี่ถึงข้อที่เจ็ดและข้อสิบเก้า
พระธรรมปฐมกาลบทที่สอง ข้อสี่ถึงเจ็ด และข้อสิบเก้า เรื่องฟ้าสวรรค์และแผ่นดินที่พระเจ้าทรงสร้างมีดังนี้ ในวันที่พระเจ้าทรงสร้างแผ่นดินและฟ้าสวรรค์ ต้นไม้ตามทุ่งนายังไม่เกิดขึ้นบนแผ่นดิน และพืชตามทุ่งนาก็ยังไม่งอกขึ้นเลย เพราะพระเจ้ายังมิได้ทรงทำให้ฝนตกบนแผ่นดิน ทั้งยังไม่มีมนุษย์ที่จะทำไร่ไถนา แต่มีน้ำพุ่งขึ้นมาจากแผ่นดิน ทำให้พื้นดินเปียกทั่วไป พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดิน ระบายลมปราณเข้าทางจมูก มนุษย์จึงเป็นผู้มีชีวิต พระเจ้าจึงทรงปั้นบรรดาสัตว์ในท้องทุ่ง และนกในท้องฟ้าให้เกิดขึ้นจากดิน แล้วทรงนำมายังชายนั้น เพื่อดูว่าเขาจะเรียกชื่อมันว่าอะไร ชายนั้นตั้งชื่อสัตว์ทั้งปวงที่มีชีวิตว่าอย่างไร สัตว์นั้นก็มีชื่ออย่างนั้น
เมื่อพูดถึงเจตนารมณ์ของพระเจ้าในการทรงสร้าง พระเจ้าก็มีการทรงสร้างจากพระคัมภีร์ที่อ่านมาเนี่ยทั้งหมดตั้งแต่บทที่หนึ่งมาด้วยเราพูดถึงการทรงสร้างของพระองค์ในสามระดับด้วยกันนะครับระดับแรกคือการสร้างธรรมชาติ ต้นไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ <coughs> พระองค์ใช้คำตรัสอย่างเดียวเช่นแยกน้ำออกจากกันแยกความสว่างออกจากความมืดแยกพื้นดินออกจากพื้นน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแค่คำตรัส หรือให้มีต้นไม้เกิดขึ้นก็เป็นเพียงแค่คำตรัสนะฮะ และสิ่งต่างนั้นก็มีชีวิตในตัวของมันนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเกี่ยวเรื่องของเรียกว่าธรรมชาติทั่วไปเนี่ยนะฮะนั่นคือสิ่งสำคัญต่อมาก็การสร้างระดับที่สองคือระดับการสร้างสัตว์ สร้างสัตว์เนี่ย ใน <coughs> พระคัมภีร์ว่าพระเจ้าก็ปั้นจากดิน นะฮะปั้นจากดิน แล้วก็ให้มีชีวิต เมื่อมาพูดกันสร้างสัตว์เนี่ยก็ปั้นจากดินพระเจ้าทรง ปั้นบรรดาสัตว์ในท้องทุ่ง และนกในท้องฟ้า ให้เกิดขึ้นจากดิน นะฮะนั่นคือสิ่งที่ได้พูดถึงว่าการปั้นสัตว์ก็มีการปั้นนะ ไม่ได้ใช้ตรัสให้มีสัตว์เกิดขึ้น <coughs> แต่ว่ามีการปั้นขึ้นจากดิน และให้สัตว์นั้นมีชีวิต และให้อาดัมมาตั้งชื่อว่าทำอะไรแบบไหนตามแต่พวกนี้นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าก็ สร้างขึ้นมาแต่พอในส่วนของการสร้างมนุษย์ก็มีการเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะพระคัมภีร์ว่า <coughs> พระเจ้าทรงอะไร ทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดิน ระบายลมปราณเข้าทางจมูกมนุษย์จึงเป็นผู้ที่มีชีวิต สิ่งที่มีการเพิ่มเติมมากที่สุดของมนุษย์คือว่าปั้นมนุษย์จากดินและระบายลมปราณ นะฮะหรือระบายชีวิต หรือระบายพระวิญญาณของพระองค์เข้าไปในร่างที่เป็นดินนั้น ก็มีความแตกต่างจากการสร้างสัตว์ สร้างสัตว์นั้นสร้างให้ ปั้นขึ้นมาจากดินก็จริงแล้วก็ให้มีชีวิต แบบไม่มีวิญญาณของพระเจ้า นะฮะมีชีวิตแต่ไม่มีวิญญาณของพระเจ้า นั้นในความเชื่อของคริสเตียนจึงคือว่าสัตว์เนี่ยมีชีวิต สัตว์อาจจะมีเรียกว่า สัญชาตญาณ ไม่ให้จิตสำนึก นะฮะเช่นบางครั้งบางคราเราก็มีความรู้สึกว่าสัตว์เนี่ยมันกตัญญูกับอะไร กับคนอีกนะอะไรต่างพวกนี้ นะฮะเราเลี้ยงมันมาต่างมันก็ดูแลมันก็ใกล้ชิดเรามันก็อะไรต่างๆก็ เขาคลอเคลียเราหรือทำต่างๆให้เราดูเหมือนว่ามันรู้เรื่องดีแต่ไม่หรอกเป็นตามสัญชาตญาณ เช่น <coughs> หมูหมาแมว นะฮะอะไรก็ตามแต่เนี่ย เมื่อมันคลอดลูกออกมาปั๊บเนี่ย <coughs> มันก็ทำการเลี้ยงลูก ให้ลูกกินนมให้อะไรต่างๆปกป้องดูแลลูกนะครับเพราะเป็นลูกแต่พอโตขึ้นเป็นหนุ่มเป็นสาวนะไอ้ลูกก็มาผสมพันธุ์กับพ่อแม่แหละ อะไรต่างๆพวกนี้แสดงว่าเขามีเป็นแค่จิตวิญญาณเรียกว่าสัญชาตญาณในการดูแลให้เติบโต แต่ไม่มีวิญญาณพระเจ้า ทีนี้ความแตกต่างในการมีวิญญาณพระเจ้าคืออะไรคือการมีจิตสำนึกผิดชอบชั่วดี นะฮะ <coughs> การมี จรรยาบรรณมีศีลธรรมและสิ่งสำคัญคืออิสระในการเลือกในการตัดสินใจ สัตว์ไม่มีอิสระในการเลือกตัดสินใจ แม้แต่ผสมพันธุ์ยังต้องอาศัยฤดูกาล นั่นคือสิ่งที่เราสามารถมองเห็นภาพว่ามันเลือกไปได้ นะฮะมันเลือกไปได้นั่นคือสมมติบางคนอาจจะชื่นชมยินดีกับสัตว์บางประเภทนกบางอย่างที่เป็นคู่กันแล้วอีกตัวตายก็ตายตามไปเราบอกเป็นรักแท้มันไม่มันเป็นตามสัญชาตญาณของมันนะฮะไม่ใช่รักแท้นะฮะแต่มนุษย์เนี่ยต้องอาศัยความรัก ในการอยู่ด้วยกัน อาศัยมโนธรรมในการอยู่ด้วยกัน นะฮะอาศัยในการตัดสินใจในการร่วมทำอะไรต่างๆด้วยกัน เพราะเป็นลักษณะที่เรียกวิญญาณของพระเจ้าหรือว่าพระสิริของพระเจ้าหรือลมปราณของพระเจ้าหรือลักษณะของพระเจ้าอันนี้เป็นสิ่งที่บอกว่ามนุษย์ประเสริฐเพราะอะไร เพราะการทรงสร้างพระเจ้าสามสิ่งไม่เหมือนกัน เพราะในสองสิ่งแรกพระเจ้าสร้างมาเพื่อให้มนุษย์ สร้างต้นไม้มาเพื่อให้มนุษย์ไว้กินนะครับสร้างสัตว์มาเพื่อให้มนุษย์ไว้ใช้งาน นะฮะตอนหลังเรากินสัตว์ด้วยเพราะเนื่องจากสาเหตุน้ำท่วมแล้วอันนั้นก็คงไปคุยในรายละเอียดข้างหน้าไปอันนั้นเขามองเห็นแต่พอสร้างมนุษย์ปั๊บเนี่ยปั้นจากผงคลีดินและบายวิญญาณพระองค์เข้าไปมนุษย์มีชีวิตมีลักษณะเหมือนพระเจ้ามีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนพระเจ้า เพียงแต่ตอนนี้ มนุษย์ไม่สามารถเหมือนพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมีความบาปเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของมนุษย์จึงทำมนุษย์รักไม่เหมือนพระเจ้ารัก นะฮะมีความยุติธรรมไม่เหมือนพระเจ้ามีความยุติธรรม ความคิดสร้างสรรค์บางอย่างก็ไม่เป็นไปอย่างที่พระเจ้าคิดทั้งๆที่มีความคิดสร้างสรรค์เหมือนกันนั่นก็หนุนใจให้เราหลายมองเห็นว่าเมื่อเราบอกว่ามนุษย์คือสัตว์ประเสริฐมันกำลังจะแปลความว่าแบบนี้ว่ามนุษย์นั้นยิ่งใหญ่เหลือเกินและพระเจ้าก็ห่วงใยมนุษย์มากรักมนุษย์มากเมื่อมนุษย์ทำผิดทำบาปพระเจ้าก็หาทางช่วยเหลือเพราะว่าในมนุษย์นั้นมีวิญญาณของพระเจ้ามีชีวิตของพระเจ้ามีลักษณะพระเจ้าพระเจ้าต้องการกอบกู้ขึ้นมาให้เป็นเหมือนพระเจ้าเหมือนเดิมโดยการให้พระเยซูมาตายไถ่บาปเพื่อเราเราร่วมใจทานนะครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์ เจ้าอวยพรข้าหลายที่จะ ดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นลูกพระเจ้า มีศักดิ์ศรีมีสง่าราศี ไม่ทำตัวเหมือนสัตว์เดรัจฉานทั่วไปเราขอบพระคุณพระองค์เจ้าทรงใส่มโนธรรมที่ดีไว้ในเราทั้งหลายแต่ละคนและสำคัญอย่างยิ่งได้ให้พระคริสต์มาตายไถ่บาปเราเพื่อเราจะมีชีวิตกลับไปเหมือนพระเจ้าเหมือนเดิมจึงขอบคุณในความรักของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ มนุษย์ควรจะดำเนินชีวิตอย่างไร ให้สมกับการเป็นบุตรของพระเจ้า
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ มนุษย์ประเสริฐเลิศล้ำกว่าสิ่งทั้งปวงที่ทรงสร้าง เพราะมนุษย์คือพระฉายาของพระเจ้า ในฐานะบุตรของพระเจ้า
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ